สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีเสด็จพระราชดำเนินไปทรงบรรยายพิเศษด้านการพัฒนาการศึกษาของชาติเพื่อความยั่งยืนที่สถาบันวิทยาสิริเมธีจังหวัดระยอง วันนี้เวลา แปดนาฬิกาห้าสิบห้านาทีสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีเสด็จพระราชดำเนินไปหอประชุมใหญ่สถาบันวิทยาสิริเมธีอำเภอวังจันทร์จังหวัดระยองทรงฟังบรรยายสรุปผลการดำเนินงานของโรงเรียนกำเนิดวิทย์และสถาบันวิทยาสิริเมธีที่กลุ่มปตท.ร่วมกันจัดตั้งขึ้นเพื่อเป็นสถาบันการศึกษาระดับมัธยมศึกษาตอนปลายและอุดมศึกษาชั้นนำทางด้านวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีที่มีชื่อเสียงของประเทศไทย นักเรียนที่ได้รับคัดเลือกให้เรียนที่นี่มีความรอบรู้ทางด้านวิทยาศาสตร์และสติปัญญาอยู่ในเกณฑ์ดีอยู่ประจำกินนอนไม่เสียค่าใช้จ่ายแต่อย่างใด โอกาสนี้ได้พระราชทานทุนศรีเมธีแก่นิสิตที่มีผลการเรียนดีเยี่ยมเสร็จแล้วทรงบรรยายพิเศษเรื่องการพัฒนาการศึกษาของชาติเพื่อความยั่งยืนพระราชทานแก่นักเรียนโรงเรียนกำเนิดวิทย์นิสิตสถาบันวิทยาสิริเมธีคณาจารย์และผู้ทรงคุณวุฒิต่างๆ ทรงชี้ให้เห็นว่าการศึกษาเป็นสิ่งสำคัญเป็นสิ่งที่ทุกคนคุ้นเคยช่วยเพิ่มพูนความรู้ให้คนจะได้ต่อยอดช่วยพัฒนาชาติบ้านเมืองให้เกิดความยั่งยืนวิธีการเรียนมีหลายอย่างหลายวิธีมีทั้งการอ่านหนังสือฟังวิทยุดูทีวีภาษาต่างประเทศก็จำเป็นมากถ้าอ่านออกฟังได้ก็จะได้ความรู้เพิ่มขึ้นการสังเกตก็เป็นการเรียนรู้อย่างหนึ่งที่สำคัญส่วนการลงมือปฏิบัติก็เป็นการเรียนรู้ที่ผู้เรียนได้เรียนรู้ด้วยตนเองทรงยกตัวอย่างจากประสบการณ์การทรงงานที่โรงเรียนตำรวจตระเวนชายแดนทางด้านการเกษตรการชลประทานและระบบสหกรณ์ ทุกๆกิจกรรมทรงให้ความสำคัญกับการฝึกให้นักเรียนรู้จักคิดและเรียนรู้ด้วยตนเองทรงเล่าประสบการณ์จากการเสด็จพระราชดำเนินไปศึกษาดูงานยังประเทศต่างๆนอกจากนี้ยังทรงชี้ให้เห็นว่าครูมีส่วนสำคัญในการเพิ่มพูนความรู้ให้กับนักเรียนต้องสอนให้นักเรียนรู้จริงสอนให้นักเรียนคิดได้เมื่อคิดได้แล้วต้องสร้างสรรค์นวัตกรรมใหม่ๆที่สังคมต้องการนำไปใช้ประโยชน์ได้จริง สุดท้ายทรงฝากข้อคิดเรื่องของการแยกแยะข้อเท็จจริงเพราะปัจจุบันนี้ข้อเท็จจริงเป็นเรื่องที่คนสนใจกันน้อยส่วนใหญ่จะใช้อารมณ์และความรู้สึกของตนเองมาวิเคราะห์ดูข้อมูลจากโลกอินเทอร์เน็ตและข้อมูลจากความคิดเห็นของคนส่วนใหญ่ซึ่งสุดท้ายแล้วจะเลือกใช้แบบไหนให้ช่วยกันพิจารณา จากนั้นทรงพระดำเนินไปอาคารปฏิบัติการสำนักวิชาวิทยาการโมเลกุลทอดพระเนตรห้องเรียนและห้องปฏิบัติการต่างๆของสถาบันวิทยาสิริเมธีที่นำเทคโนโลยีทันสมัยช่วยจัดการเรียนการสอนเน้นให้ผู้สอนและผู้เรียนมีปฏิสัมพันธ์ต่อกันห้องเรียนมีทั้งรูปแบบห้องประชุมห้องที่เหมาะต่อการทำกิจกรรมกลุ่มและห้องที่เหมาะต่อการนำเสนอผลงานหน้าชั้นเรียน สถาบันวิทยาสิริเมธีเปิดสอนตั้งแต่ปี สองพัน ห้าร้อยห้าสิบแปด เปิดสอนสองสำนักวิชา คือสำนักวิชาวิทยาการโมเลกุลและสำนักวิชาวิทยาการพลังงาน ปัจจุบันมีนิสิตสองรุ่น มีอาจารย์นักวิจัยและนักวิทยาศาสตร์ สี่สิบ คน มีนิสิตระดับปริญญาเอกและปริญญาโท แปดสิบเจ็ด คน สถาบันแห่งนี้สามารถผลิตผลงานวิจัยที่ได้รับการตีพิมพ์ในวารสารด้านวิทยาศาสตร์ชั้นนำระดับนานาชาติและกว่า หนึ่งร้อยยี่สิบ ผลงาน ในอนาคตมีแผนที่จะจัดตั้งสำนักวิชาเพิ่มอีก สอง สำนัก ได้แก่สำนักวิชาวิทยาการเทคโนโลยีสารสนเทศ และสำนักวิชาวิทยาศาสตร์และวิศวกรรมชีวโมเลกุล นอกจากนี้ยังได้ทอดพระเนตรนิทรรศการผลการดำเนินงานของโรงเรียนกำเนิดวิทย์ โรงเรียนระดับมัธยมศึกษาตอนปลาย ที่คัดเลือกนักเรียนที่มีความรู้ความสามารถเฉพาะทางด้านวิทยาศาสตร์ ให้เข้าเรียนได้แล้ว สอง รุ่น รุ่นละ เจ็ดสิบสอง คน